คิดถึงเธอโว
เดี๋ยวเราจะพาชมร้านนะคะอันนี้ตัวนี้เป็นกระโปรงผ้าขาวม้า
ย อยากเจอ อยากเห็น
อันนี้เป็นกางเกงคนแก่
หน้าเธอแต่โทร
กางเกงคนแก่คนไม่แก่ก็ใส่ได้นะคะใส่สบาย
ไม่ได้ แร ง
ผ้าหนาใหญ่
อยากจับ
อันนี้ผ้าขาวม้ากางเกงผ้าขาวม้า
ต้องตั วไม่ใช่แค่แร
กางเกงผ้าขาวม้า
ง คิดถึงอย่างแรงหวังว่าหรือโชว์หมดแล้ว
กางเกงจ้า
กลัวเธอแอบนอกใจกลัวเธอ เบื่อคนจนกลัวเธอ
อันนี้กางเกงวัยรุ่นกำลังชอบเลย
มีเหตุผลที่ท
กางเกงวัยรุ่น
น กับคน
นะคะ
อย่างฉันคิดถึงเธอโว
กางเกง
ย
อันนี้ทำงานใส่สบายๆคุณป้า
อยากเจอ อยากเห็น
นะคะป้า
หน้าเธอแต่โทร
เราก็ ป้า สบายมากเลยนะคะ เหมือนกางเกงจีนนะคะ กางเกงตัวใหญ่ใส่สบายเนื้อผ้านุ่มมากเลยนะคะเนื้อผ้านุ่มมากคอตตอน เสื้อกลมค่ะเสื้อกลมเสื้อกลม กลมเสื้อกลมนะคะเสื้อกลมอันนี้เสื้อทำงานนะคะเสื้อทำงานโปโล เสื้อทำงานนะคะ คนทำงานค่ะไม่ใช่เสื้อทำงานคนใส่ ทำงานคนใส่ทำงานนะคะอันนี้ red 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 อันนี้เสื้อ ลูกไม้นะคะเอามาทำไมอยู่ข้างหน้าเนี่ย ไปอยู่ข้างหลังสิ <laughs> เอาเข้ามาอยู่ข้างหน้าเสื้อลูกไม้นะคะเสื้อลูกไม้เสื้อคนทำงาน โจงกระเบนเด็กค่ะโจงกระเบนเด็กนะคะโจงกระเบนเด็ก โจงกระเบนเด็กนะคะเด็ก 2-3 ขวบใส่ได้สบายนะคะ เสื้อลูกไม้เสื้อลูกไม้ red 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 กระ ผ้าถุงป้ายผ้าถุงป้ายแพรวานะคะแล้วก็คอตตอนนะคะแล้วก็ไหมนะคะไหมอันนี้หางนางเงือกนะคะหางนางเงือกลายขอ มืดไหมคะมืดไหมคะผ้าถุงผ้าไหมผ้าไหมนะคะ ผ้าขาวม้าค่ะผ้าขาวม้า ผ้าขาวม้านะคะผ้าขาวม้า แล้วก็เสื้อคนแก่นะคะเสื้อคนไทยเสื้อคนไทยเสื้อคนแก่เสื้อพื้นบ้านนะคะตัวนี้เป็น ผ้าพันคอนะคะเด็กแนวผ้าพันคอเด็กแนว ผู้ใหญ่แนวค่ะผู้ใหญ่แนว <laughs> ผ้าพันคอนะคะ ผ้าพันคอผู้ใหญ่แนวแนว ผ้าถุงผ้าถุงผ้าถุงนะคะผ้าถุงผ้าถุงผ้าถุง ของแนวแนวนะคะของแนวแนวในตะกร้าเราทั้งนั้นเลยนะคะ ผ้าขาวม้าเสื้อกางเกง